กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎขอต้อนรับสู่ช่อง The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวกรกฎกันนะคะ ว่าในช่วง 16 กันยาจนถึง 30 กันยายนนี้ ดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้าง การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎรับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเองแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ สามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวกรกฎทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ขลังออราเคิลไพ่วจนะสุภาษิตไพ่ยูนิเวิร์สบารมีองค์พ่อพิฆเนศบารมีองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ครูบาอาจารย์ องค์ปู่ฤาษี108ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงปักหลัง 16-30 กันยายนนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวกรกฎด้วยเถอะค่ะ สาธุ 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 เรามาเริ่มกันที่ไพ่วจนะสุภาษิตกันก่อนเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณนะ ในช่วงปักหลังนี้ การงานการเงินนะคะ อำนาจวาสนาบารมี อันมีชื่อเสียงโชคลาภ ผู้หลักผู้ใหญ่บริวารของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วง ปักหลังเดือนกันยายน ชาวกรกฎค่ะ ดวงชะตาของคุณนะคะ ตัวตนของคุณชาวกรกฎคุณได้ไพ่อะไรคะ คุณได้ไพ่ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง แสดงว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ค่ะ มีออร่า เป็นคนดูสวยตลอดเวลา เป็นคนที่ไม่เคยปล่อยตัวนะคะ ดูดีสมวัยหรือว่าบางคนดู แบบสวยอ่อนกว่าวัยก็ได้เช่นกันนะคะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายดีนะคะ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณไม่เคยปล่อยให้ตัวเองดูโทรมไม่เคยปล่อยให้ตัวเองดูไม่ดีนะคะ คุณผู้ชายก็เช่นกันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ฟิตหุ่นดูแลในเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลานะคะ เลือกทานแต่สิ่งดีๆนะ ชาวราศีกรกฎหลายๆคนเนี่ยดูดีดูสวยงามอยู่ตลอด เพราะว่าเป็นคนดูแล เนื้อตัวดูแลสุขภาพร่างกายนั่นเองค่ะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ดูไพ่ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งบริวารค่ะ ชาวราศีกรกฎ ลูกน้องลูกจ้าง คนในปกครอง วงศาคณาญาตินะ ภรรยาสามีนะคะ หรือบุคคลที่ แวดล้อมใกล้ๆตัวคุณนะคะ บริวารของคุณ คุณได้ไพ่อะไรคะ คุณได้ไพ่น้ำท่วมปากอะ ชาวกรกฎหลายๆคนนะ ในเรื่องของญาติพี่น้องลูกเต้าภรรยาสามีคุณอาจจะแบบ พูดอะไรมากไม่ได้ นะคะ เจออะไรก็ได้แต่เก็บงำไว้หรือพูดไม่ออกนั่นเองนะคะ พูดไปมันก็พลันแต่จะมีเรื่องมีราวทะเลาะกันมีปากมีเสียงนั่นเองนะคะ พูดไม่ออกนะ บอกไม่ถูกนะ น้ำท่วมปากนะ ก็ต้องแบบ ก้มหน้าก้มตา เผชิญสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นลักษณะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นเองนะคะ น้ำท่วมปากกับวงศาคณาญาติญาติพี่น้องนะ เขาอาจจะมายืมเงินคุณไป นานแล้วเคยช่วยเหลือกันนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้คืน นะคะ นะ หรือว่าคุณช่วยเหลือคนในครอบครัวญาติกันเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็พูดไม่ได้ นะคะ เป็นลักษณะที่แบบอาจจะเกรงใจก็ได้ หรือว่าพูดไปแล้วก็กลัวจะเสีย ผู้หลักผู้ใหญ่นะ หรือว่าสูญเสียความ มี ความสัมพันธ์ดีๆนั่นเอง นะคะ ชาว ราศีกรกฎนะ น้ำท่วมปากนะ ไปตกอยู่ในตำแหน่งบริวารด้วย พูดอะไรมากก็ไม่ได้ นะคะ พูดมากก็ เสียความรู้สึกกันไปเปล่าๆนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะไม่พูดนะ พูดไม่ออก จริงๆก็อยากพูดแหละ พูดไม่ได้ <laughs> นะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งอายุ ความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณเผชิญอยู่หรือว่าสุขภาพร่างกาย ของคุณเองนะ ชาวราศีกรกฎคุณได้ไพ่อะไร ชักใบให้เรือเสีย มันอาจจะมีใครบางคนนะคะ นะ เป็นลักษณะที่มาทำให้เรื่องราวที่มันจะกำลังจะดำเนินไปได้ด้วยดีเนี่ย มันอาจจะ เสียผลประโยชน์นะคะ หรือว่าเสียงานเสียการของคุณนั่นเองนะ ชักใบให้เรือเสีย คุณอาจจะคิดอยู่ว่า คุณกำลังเผชิญอยู่ในสภาวะแบบนี้หรือเปล่านะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือก็ได้เช่นกัน นะคะ มันกำลังจะสำเร็จอยู่แล้ว กำลังจะดีอยู่แล้วเชียวนะคะ แต่มันก็ดันมีใคร บางคนที่มาทำให้เรื่องราวหรือความสำเร็จของคุณน่ะ มันอาจจะล่าช้า หรือมันเป็นลักษณะขัดขวางไม่ให้สิ่งนั้นสำเร็จก็ได้ นะคะ มันคอยที่จะมาแบบ จุดประกายจุดประเด็นต่างๆอะไรเกิดขึ้นมาทำให้การงานของคุณนะ หรือว่าธุรกิจของคุณนะคะ หรือในเรื่องของการขอความช่วยเหลือจากใครบางคนนะ กำลังจะสำเร็จแต่มันอาจจะ ล่าช้า เพราะว่ามันมีประเด็นที่แบบว่าเบี่ยงเบนประเด็นในเรื่องของความสำเร็จนั้นไปนะคะ ทำให้คุณอยู่ตกอยู่ในสภาวะแบบ ชักใบให้เรือเสียนะ ไปตกในตำแหน่งความคิดของคุณนะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมี ความเจริญก้าวหน้า อวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ ความรุ่งโรจน์ ความรุ่งเรืองในเรื่องของงานนะคะ คุณได้ไพ่อะไร อำนาจวาสนาบารมี คุณได้ไพ่ขิงก็ราคาก็แรงนั่นเองนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณเป็นคนที่ไม่ยอม นะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของ ความไม่ยุติธรรม ความไม่ถูกต้องอะไรทั้งหลายนะคะ ใครว่ามา ใครอะไรมา ถ้าในสิ่งนั้นคุณไม่ได้ทำ คุณไม่ได้ผิด นะ ไม่ได้เป็นความ ผิดชอบของคุณนะคะ หรือว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง คุณก็จะเป็นลักษณะที่แบบก็ต่อต้านสุดๆเหมือนกันนะคะ นะ เถียงมาก็มีเถียงกลับ ใครแรงมาก็คือแรงกลับนั่นเองนะคะ ตกในตำแหน่ง งานการชื่อเสียง การงานความเจริญก้าวหน้าของคุณนะคะ ขิงก็ราคาก็แรง คุณก็เป็นคนที่ไม่ยอมเหมือนกันนะ ไม่ลดลาวาศอกนะ ไม่อ่อนข้อเช่นกันนะคะ ตกในตำแหน่งการงานนะ คุณอาจจะกำลัง ต้องเผชิญในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่ง สี เสน่ห์เมตตามหานิยมเงินทองโชคลาภความมีชื่อเสียง คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่สีซอให้ควายฟังอะ ชาวราศีกรกฎช่วงนี้นะ พูดอะไรก็เหนื่อยนิดนึง นะคะ อาจจะพูดกันไม่เข้าใจ นะ ในเรื่องของการประสานงานในเรื่องของการติดต่อเจรจาอะไรต่างๆ อาจจะเหนื่อยนิดนึง นะคะ พูดอีกอย่างหนึ่งเขาเข้าใจเป็นอีกอย่างก็ได้ นะคะ หรือว่าการสื่อสารของเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเขาก็ฟังไปเฉยๆผ่านๆหู นะคะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ ตกอยู่ในตำแหน่งเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ยากลำบากนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ พูดในเรื่องของที่จะได้เงินได้ทองมันอาจจะเหนื่อย นะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องล่าช้าออกไปในเรื่องของเงินที่คาดหวังหรือว่าเงินที่รอนะคะ ชาวกรกฎนะ เรามาดูในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมูลละ อดีตที่ผ่านมา ทรัพย์สินเงินทองที่เคยสะสมนะมูลละ ทรัพย์สมบัติในอดีตที่ผ่านมาทรัพย์สินเงินทองที่เคยสะสมคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ล้มหมอนนอนเสื่อ บางคนอาจจะแบบว่ามีการเจ็บป่วยมาแล้วก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ คุณอาจจะ ป่วยอยู่ก็ได้นะคะ หรือ การป่วยมาแล้วในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะเคย เจ็บไข้ได้ป่วยนะ ในอดีตที่ผ่านมาแต่ช่วงนี้ก็แข็งแรงขึ้นดูดีขึ้น ก็เลยใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ชาวราศีกรกฎ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งอุตสาหะ ความขยันขันแข็งความเพียรพยายาม ความมี passion ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งความคิด create สร้างสรรค์นะ คุณได้ไพ่บ้าหอบฟาง ชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ชอบในเรื่องของการเก็บสะสม สิ่งของอะไรต่างๆนะ ไม่เคลียร์ทิ้งไม่เอาอะไรทิ้งบ้างเลยเสียดายไปหมด นะคะ ชาวกรกฎ เก็บสะสมของที่ไม่ใช้ นะคะอาจจะเก็บบางคนอาจจะเก็บมาเป็นเวลานานมากๆแล้วก็ได้นะคะ ในบ้านคุณมีของเต็มไปหมดเลย ของเก่าที่ไม่ได้ใช้ของที่ถูกลืมไม่ได้ใช้ก็เก็บก็หวงของหวงสมบัตินั่นเอง บ้าหอบฟางนะ ไม่ยอมเคลียร์อะไรเก่าๆทิ้งเลยนะ คุณอาจจะเก็บมานานแล้วเนี่ยไปตกในตำแหน่งความเพียรคุณด้วยนะ คุณอาจจะ เลิกเป็นคนแบบนี้ไม่ได้ก็ได้ <laughs> ชอบ ชอบอาจจะเก็บมานานแล้วนะ ชาวกรกฎนะคะ อะไรที่ไม่ใช้อะไรที่ไม่จำเป็นก็เคลียร์ไปบ้างก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเก็บไว้ซะทุกอย่างนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะ ในเรื่องของการดูแล แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณเป็นคนไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งไง คุณก็จะเป็นลักษณะบ้าหอบฟางนิดๆ เยอะนิดนึง ล้นๆนะ ชอบทำอะไรที่มันแบบว่าจัดเต็มไว้ก่อนนะ อะไรก็ขอให้มันเยอะไว้ก่อน ล้นไว้ก่อน ถือว่าฉันสบายใจ นะคะ ชาวกรกฎก็ขอให้มัน เบาๆลงหน่อยนิดนึงนะคะ ของเขิงอะไรก็อย่าให้มันแน่นมากเต็มมากนักนะคะ <laughs> เผาลงนิดหนึ่งนะคะ เผาลงนิดหนึ่ง อ่ะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมนตรีนะคะ ความสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนฝูงบุคคลที่รายล้อมรอบล้อมตัวคุณนะ มีใครสนับสนุนส่งเสริมคุณไหม ผลักดันคุณไหม support คุณไหม คุณได้ไพ่อะไร กบในกะลา ชาวราศีกรกฎนะ ในช่วงนี้ คุณอาจจะต้อง ออกมาจากจุดจุดเดิมบ้างอะไรบ้าง นะคะ ออกมาจากจุดจุดเดิมบางคน introvert ก็ได้นะเนี่ยนะคะบางคนมีโลกส่วนตัวสูง นะคะ บางคนไม่อยากที่ออกจะไป อยากจะไปพบปะผู้คนออกเผชิญผู้คนนะก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้าง อาจจะต้องเปิดรับในสิ่งใหม่ๆบ้างนะคะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หรือไพ่อาจจะบอกว่าคุณอาจจะต้องแบบ หา บุคคล นะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ที่แบบว่าในวงกว้างมากขึ้นอะไรประมาณนี้ อาจจะต้องมีการติดต่อผู้ใหญ่หรือว่าคนช่วยเหลือสนับสนุนที่อยู่นอกแวดวงที่คุณเคยสัมผัสก็ได้ นะคะ ลองออกไปเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ นอกวงสังคมที่คุณเคยอยู่ คุณอาจจะเคยอยู่กับกลุ่มนี้ นะคะ มานานมากแล้วนะคะ ไพ่ก็แนะนำคุณนะคะ ว่าคุณอาจจะต้องเปิดโลกกว้างนิดหนึ่ง อาจจะต้องมีการที่จะคบคนมากขึ้นก็ได้นะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ตัวของคุณเองมีการพัฒนาไปในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของ connection คนช่วยเหลือก็ได้เช่นกันนะคะ ชาว กรกฎนะ ต้องออกมา วงนอกนิดหนึ่งนะคะ ในตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งกาลกินี นะ คนอิจฉาริษยาศัตรูคู่อาฆาตอุปสรรคอะไรต่างๆ คนคอยขัดแข้งขัดขาคุณนะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่นกน้อยทำรังแต่พอตัว อ้าว ก็ถือว่าดีนะ ชาวกรกฎ นะคะ คุณอาจจะคิดว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวในช่วงนี้นะคะ แต่ไพ่ก็อยากให้คุณแบบเปิดโลกกว้างนะ คุณอาจจะ ต้องหาสมดุลให้กับตัวเองนะคะยังไงที่คุณพอใจแล้วก็มีการพัฒนาตัวเองไปด้วยในตัว นะคะ พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ก็ได้เช่นกันแต่บางครั้งก็ต้องพัฒนาตัวเองเปิดโลกใหม่ๆด้วยนะคะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆด้วยเช่นกันนะคะไม่ใช่ว่าการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆเราจะเป็นนกน้อยทำรังแต่พอตัวไม่ได้นะคะ บางที เราอาจจะต้องขวนขวายอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะเพื่อ ทำให้เรามีความเป็นอยู่หรือพอใจในสิ่งที่มีอยู่ให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะชาว ราศี กรกฎ นะคะเรามาดูไพ่ ขลังออราเคิลค่ะชาวกรกฎ การงานการเงินความรักค่ะชาวราศีกรกฎ การงานการเงินความรักของคุณในช่วงปักหลัง เดินทางนะคะหลายๆคนเดินทางมาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คุณอาศัยอยู่ในต่างประเทศในต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะหรือคุณเป็นนักเดินทางตัวยงนะคะชาวราศีกรกฎนะคะคุณอาจจะ ไปมาแล้ว ทั่วโลกก็ได้บางคนได้ดิบได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลนะคะไพ่ Travel เนี่ย รวมถึงคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางได้ด้วยภายในเดือนนี้ นะชาวกรกฎปักหลังนี้เพราะว่าไพ่เดินทางทับตัวเลยนะ การงานที่เกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศโดดเด่นนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์ได้ข่าวดีจากแดนไกลนะคะบางคนรอพาสปอร์ตรอ วีซ่า นะคะรอข่าวเกี่ยวกับทางด้านการงานในต่างแดนก็ได้ นะคะ คุณไปได้ดิบได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลนั่นเองนะคะชาวกรกฎ เนี่ยนะคะบางคนก็แบบว่า เหมือนบอกอะเหมือนที่บอกอะนะคะน้ำท่วมปากบางครั้งมีความทุกข์อะไรก็เก็บไว้คนเดียวได้ นะคะไม่ยอมบอกใครหรือว่าพูดไม่ออก พูดไม่ได้ เก็บความทุกข์เก็บความเสียใจไว้กับตัวคุณเองคนเดียวนะ ไม่บอกกล่าวใครนะคะไม่ปรึกษาใครก็ได้นะคะ ดูจากไพ่แล้วในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะ ปักหลังเนี้ยคุณอาจจะ introvert นิดหนึ่งนะคะมีโลกส่วนตัวสูงนิดหนึ่งนะคะในช่วง ปักหลังเดือนกันยานี้นะชาวกรกฎเห็นไหมชาวกรกฎ ความอุดมสมบูรณ์รอคุณอยู่นะคะ ความเจริญก้าวหน้าความสมบูรณ์แบบความมั่งคั่งความร่ำรวยนะไพ่นี้เป็นไพ่ perfect นะคะทั้งด้านการงานการเงิน นะคะรวมถึงลาภยศตำแหน่ง นะความสมบูรณ์รอคุณอยู่ในช่วงปักหลังนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎที่อยู่ในแวดวงของ การงานที่เกี่ยวข้องกับ สายอาชีพร้านอาหาร ความสวยความงาม นะคะของกินของใช้ ของสวยงามนะคะ คุณอาจจะอยากจะหยุดในการกระทำหรือว่าอะไรบางอย่างนะเห็นไหมหยุดแล้วเกิดใหม่นะคะ เกิดใหม่กำเนิดเกิดใหม่บางคนอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงนี้นะคะหรือว่าได้โอกาส ดีๆเข้ามามีคนให้โอกาสคุณนะคะ กำเนิดเกิดใหม่อะไรบางอย่างนะคะหยุดเพื่อที่จะเกิดนั่นเองนะคะ หยุดจากบางสิ่งนะหยุดการกระทำอะไรไป สักอย่างหนึ่งนะ เริ่มต้น ได้โอกาสดีๆเข้ามา ชาวราศีกรกฎนะคะ เนี่ยคุณอาจจะมี ความเสียใจ นะคะความทุกข์ใจอยู่ในใจนะคะ ทำการค้าการขายกับคนไทยเชื้อสายจีนก็ได้นะคะหรือว่าติดต่อกับ ชาวจีนเลยก็ได้นะช่วงนี้นะคะธุรกิจการค้าที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติที่เป็นชาวจีนก็ได้เช่นกันนะคะ หรือหลายๆคนที่ดูในคลิปนี้เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนก็ได้นะคะ นี่ ชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่รอในเรื่องของการเซ็นเอกสารนิติกรรมสัญญาอะไรต่างๆนะคะในช่วงปลายเดือนนะ ในช่วงปลายเดือนจะมีการ เซ็นสัญญานิติกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณได้ด้วยนะคะชาว ราศีกรกฎความสำเร็จรอคุณอยู่ในช่วงปลายเดือน กันยายนนี้นะคะคนที่รอในเรื่องของการเดินทาง เอกสารนิติกรรมสัญญาอะไรนะคะสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี นะคะการค้าขายงานต่างประเทศดีมีความเจริญก้าวหน้าดี คนที่ทำร้านค้าร้านอาหารนะคะ มีความเจริญก้าวหน้ามีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่ง มีการเงินที่ดีเพิ่มขึ้น มากกว่าในช่วง หลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะชาวราศีกรกฎนะ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้คุณอย่าใจร้อนนะ นะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นก็คล้ายๆไพ่ขิงก็ราคาก็แรงนั่นแหละ นะในช่วงเดือนนี้ คุณจะใจร้อนมากเป็นพิเศษนะคือบางครั้งต้องใจเย็นนะคะต้องคิดหน้าคิดหลัง ต้องคิดดีๆคิดเยอะๆนะคะอย่าให้ ความใจร้อนของเรามาทำให้การงานหรือว่าทำให้เรื่องมันใหญ่โต ไป นะคะหรือว่า ให้มันเป็นอุปสรรคกับตัวคุณเองนั่นแหละนะต้องลดลงนะคะในเรื่องของความใจร้อนนะ ใช้ อุเบกขามาเยอะๆหน่อยนะคะ ระงับอารมณ์ร้อนที่มีอยู่นะคะ ชาว ราศีกรกฎ มาดูในเรื่องของไพ่ Universe กันบ้างค่ะ การงาน การเงิน ความรัก นะ โชคลาภ ไพ่อยากบอกนะคะ ชาว ราศีกรกฎนะคะ การงาน การเงินคุณเป็นอย่างไร ชาวราศีกรกฎนะคะ การงานของชาวราศีกรกฎ โอ้โห งานสุดยอดมากนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ การงาน ประสบความสำเร็จอุดมสมบูรณ์นะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยเห็นไหมคะ คุณจะแบบพังงาดขึ้นมาเลย บนสิงโตเนี่ยนะคะ คุณจะเป็น Lion Queen Lion King นะคะ คุณจะได้รับการโปรโมท ได้รับการสนับสนุน ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ มีการวางแผน มีการบริหารจัดการงานที่ดีอย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ เรื่องของการงานนี่ โดดเด่นนะคะ ชาวกรกฎนะ โดดเด่นนะคะ การเงินค่ะ ชาวราศีกรกฎ การเงินเป็นยังไง โอ้โห เดอะซันก็มา การเงินนะ รุ่งโรจน์สดใสมากๆเลย การเงินดีมากๆเลย นะคะ คุณเป็นคนที่มีความ เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ รวมถึงคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตาชอบทำบุญสุนทานด้วยนะคะ ทำบุญใส่บาตรนะ หรือคุณเป็นคนที่ให้ความรู้ ให้การช่วยเหลือผู้คนเนี่ย ทำให้คุณการเงินของคุณเนี่ย ในช่วงปักหลังเดือนกันยายนนี้ การเงินคุณดีมาก นะคะ เดอะซันมาเนี่ยถือว่าการเงินคุณรุ่งโรจน์มากๆ รุ่งเรืองมากๆเลยนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คือได้มาแล้วก็ต้องเป็นผู้ให้ด้วยนะ การที่คุณเป็นผู้ให้นั่นแหละ ทำให้คุณยิ่งมีนั่นเองค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ มาดูในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภชาวราศีกรกฎ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ 557410 โชคลาภของคุณเนี่ย เกิดจากตัวของคุณเอง นะคะ เกิดจากตัวของคุณเอง เกิดจาก การงานก็ได้หรือเกิดจากตัวเลขที่คุณตามอยู่ นะคะ ตัวเลขที่คุณตามอยู่เสมอๆระวังมันจะออกเลขเก่าเลขเดิม นะคะ ชาว ราศี กรกฎนะคะ โชคลาภออกเลขเก่าเลขเดิมได้นะเลขที่คุณคิดว่ามันจะออก เลขที่คุณคิดว่ามันจะใช่ นะคะชาวราศีกรกฎรวมถึงไพ่บอกว่าให้คุณมีสมาธิด้วยเวลาที่จะเสี่ยงโชคนะ คิดให้ดีๆเลขที่คุณชอบเลขที่คุณคิดว่ามันน่าจะมานะคะเรามาดูความรักค่ะชาวกรกฎ โอ้โหความรัก คุณจะเจอคนที่แบบเพียบพร้อมนะ ชาวกรกฎเพียบพร้อมทั้งทางด้าน การงานหน้าที่นะฐานะการเงินการทองเจอคนที่แบบว่า จัดเต็มให้คุณน่ะ นะคะแล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรติด้วยนะคะเป็นคนที่ให้เกียรติคุณแล้วก็เป็นคนที่ ตรงไปตรงมานะคะชาว ราศีกรกฎรวมถึง ความรักที่เคยมีปัญหา นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกขจัดปัดเป่าไปหมดนะคะความรักก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะในเรื่องของปัญหาที่มีอยู่ก็สามารถที่จะเคลียร์กันได้เคลียร์กันจบได้ นะชาวราศีกรกฎสุดท้ายไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไร ชาวราศีกรกฎไพ่อยากบอกว่าให้คุณออกกำลังบ้าง นะคะใส่ใจดูแลในสุขภาพร่างกายของตัวเองบ้าง นะคะแล้วก็ ใส่ใจดูแลนะหรือว่า สอดส่อง ดูแลห่วงใยคนในครอบครัวนะคะใส่ใจดูแลเทคแคร์ห่วงใยคนในครอบครัวครอบครัวของคุณเนี่ย จะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะรวมถึงตัวของคุณเองด้วยให้คอยใส่ใจดูแลนะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายหรือทางด้านชีวิตความเป็นอยู่หรือทางด้านความคิดด้วยเช่นกันนะคะก็ต้องดูแลจิตใจของตัวเองด้วยแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะสิ่งดีๆจะรอชาวราศีกรกฎอยู่ค่ะในช่วงปักหลังเดือนกันยายนนี้นะคะก็ขอให้ชาวกรกฎนะคะมีแต่สิ่งดีๆมีเงินทองที่ มั่งคั่งนะคะมีการงานที่มั่นคงอย่างที่ไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าวสำหรับคลิปนี้มาดาวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ